งานแต่งเนี่ยค่ะถึงไหนแล้วคะตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
อัปเดตงานแต่งก็หาโรงแรมได้แล้ว
ที่
ที่ Wardrobe ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ก็ในเดือนบอกได้ยังไม่รู้
บอกได้แล้ว
เป็น
หมอดูให้บอกได้ยัง
บอกได้ยังหมอดูให้บอกยังไม่รู้ เอาเป็นว่าเดือนหลังจากพฤษภาไปแล้ว
บอกแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดูเรื่องชุดเรื่องอะไรแล้ว แล้วก็เดือนพฤษภาเราจะมีพิธีไทยในวัด
เออ
ใช่ค่ะ
ถือเคล็ดเหรอคะยังไม่ได้บอกเลิกอะไรแบบเนี้ย
อย่างเรื่องเลิก
หมอดูทักค่ะ <laughs> ดวงพี่เนี่ยแหละเขาบอกว่าเป็นดวงที่เหมือนกับห้ามพูดแบบวันเป๊ะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เอาไว้ใกล้ๆจริงๆค่อยบอก
แล้วเวลาแจ้งเพื่อนแจ้งญาติแจ้งอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกำชับเขาหรือยังไม่บอกหรือจะยังไง
อ่า
ยังไม่ได้บอกใครเลย
แต่ก็มีเพื่อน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 ๆเราบางคนที่รู้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสั่งรูดซิปเลย
ไม่ถึงกับขั้นสั่ง ก็พรุ่งนี้ถ้าเจอออฟก็ระวังด้วย <laughs> วันนั้นรูดซิปปากไม่ค่อยอยู่ด้วยค่ะ
เพราะอะไรนั้นจะหลุดเนาะพี่
แต่ว่าตอนนี้ให้หลุดเรื่องตัวเองก่อน
อ่า
หมอดูว่ายังไงอะคะพี่
อะไรนะคะ
พี่หมอดูทักว่ายังไงบ้าง
บอกว่ายังไงว่าถ้าสมมติว่า
ก็หลักๆ คือจริง ๆ ต้องทักในมุมของหญิงตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะมีแฟนก่อนจะเป็นพี่ตุลด้วยซ้ำค่ะว่าแบบหญิงอะเป็นดวงที่เหมือนพูดเรื่องความรักมากก็ไม่ดี หรือว่าพูดเรื่องแบบ จะแต่งงานหรืออะไรเงี้ยจะมีเรื่องไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยใช่ก็อยากให้รอใกล้ๆวัน
เขาแนะนำให้ไปทำบุญ
เราค่อยบอก จริงๆก็ทำมาแล้วนะคะ
ยังไง
แก้เคล็ดแก้อะไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ณปัจจุบันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วอะไรเงี้ย
ในส่วนของธีมยังเป็นดิสนีย์เหรอ
ทำไมหนูพูดเหมือนไม่ค่อยพอใจพี่
ใช่แต่ถามพี่ตุ๊กโอเคแล้วเปล่าเพราะว่าธีมนี้แบบ
หนูพูดเหมือนไม่พอใจเลย
โอเคใช่ไหมคะ
ก็โอเคครับ
โอ้ยเสียงสอง
เหมือนโกรธที่พี่จะแต่งงานกับพี่ตุลเหมือนโกรธที่พี่แต่งงานกับพี่ตุล ให้พี่ตุลพูด
แต่ก็ไม่ใช่ดิสนีย์แบบเต็มร้อยนะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นแฝงๆมีกลิ่นอายดิสนีย์อะไรพวกเนี้ยครับ
เอาจริงๆไม่ใช่ความคิดพี่เท่าไหร่พี่พูดเลย คือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าพี่หญิงชอบดิสนีย์อะไรเงี้ยแต่พี่ตุลก็ชอบ
อะไร
อ่า
แล้วก็จะชอบ บางทีชอบมากกว่าพี่ในมุมของผู้ชายนะ
อ่า
อย่างเช่น อย่างเราคุยกันเรื่อง pre wedding อะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าเออพี่อยากถ่ายอะไรที่มันมีกลิ่นของความเป็นดิสนีย์นิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีบางเรื่องที่มันไม่ใช่ princess กับ prince อะอย่างเช่นพวก Lady and the Tramp ที่เป็นหมากินสปาเกตตี้อะไรเงี้ยพี่ว่าการที่เรามานั่งกินสปาเกตตี้กันแบบเหมือนเส้นเดียวมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็แย้งขึ้นมาบอกว่าไม่เราต้องเป็น princess กับ prince เท่านั้น
อ่า
งงมา
เออ
แล้ววันนั้นชุดจะเป็น
ก
ชุดจะเป็นยังไงคะ
princess กับ prince
เป็นเจ้า
ซินเดอเร
ไหมคะ
ชายอะไรอย่างเงี้ย
ลล่าหรืออะไรยังไง
ไม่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 บอกค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือ detail คือคิดกันเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ร้อยนะแบบคิดไปเรื่อยๆครับ
เรายังไม่ร้อยค่อยๆคิดไปเรื่อยๆ เรื่องของการ์ดเรื่องอะไรก็ยังมีการแก้ไขรูปแบบกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้ตี
60นะถึง50ยังไม่รู้ ก็
มันก็เหมือนจะเยอะแล้วนะ
มันก็เยอะนะ ใช่มันก็เยอะ
กังวลอะไรเป็นพิเศษไหม
กังวลเรื่องจริง
คิดว่าจะเตรียม
ๆที่เราคุยเรากังวลอยู่เรื่องรายชื่อมากกว่า เพราะว่าเราอยากแบบว่าด้วยยุคโควิดด้วยอะค่ะอย่างหลาย ๆ คนอย่างเพื่อน ๆ ที่แต่งงานในช่วงเนี้ยเขาก็จะบอกว่ารายชื่อมันต้องเป๊ะมากเลยนะ บางคนมาเช้าก็มาเช้าเลยไหมมาช่วงเย็นเลยไหมแล้วก็จำนวนคนแล้วก็อะไรต่างๆ คือยุคมันเปลี่ยนก็จะเครียดเรื่องนั้นมากกว่าคือในเรื่องอื่น
อืม
ๆ ไม่ค่อยเครียด
แต่กลัวไม่กลัวเตรียมไม่ทันใช่ไหมครับแบบว่ามันจะกระชั้นไหมอะไร
คือในเรื่องของการเตรียมงานหญิงไม่คิดว่าไม่ทันเพราะว่าทุกอย่างเราก็ค่อนข้างไปได้เยอะแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่เราต้องทำเองอย่างพวกรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็อาจจะเครียดนิดนึง
การเตรียมงาน
เชิญแขกประมาณเท่าไหร่
เออ
อะไรนะคะ
เชิญประมาณเท่าไหร่คะ
แขกประมาณเท่าไหร่
โรงแรมให้เท่าไหร่นะ
คือโรงแรมเขารับได้เต็มที่ 600 คน
600 หรือ maximum เลยแบบ ไหลชนไหลก็800อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากให้คนที่มางานต้องรู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเตรียมงานด้วยกันค่ะเป็นไงบ้างมันจะแบบว่า
ตีกันไหมคะ
<laughs> คุยกันถูก
ตีกันไหมคะ
เรามีคนกลางครับ
<laughs> เรามี wedding planner
ให้คนกลางจัดการ
wedding plan จริง ๆ เราจะตีกับ wedding planner <laughs> คือเหมือนแบบพี่
ไม่ wedding planner จะตีเรา
<laughs> จะตีขาเราคือมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็แบบพูดเรื่องแบบดีไซน์การ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแบบอยากให้มีอะไรในการ์ดสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วน้องเก่งเป็น wedding planner บอกว่าพี่หญิงถ้ามีหนูตีขาพี่เลยนะไม่ได้คือน้องเก่งเขาก็จะแบบทำงาน wedding มาเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็เชื่อเขาแหละ
เออพี่ตุลให้สิทธิ์พี่หญิงเต็มที่เลยไหมคะหรือว่าช่วย
ใช่
เต็มที่แล้ว
คิดเลย เออ
<laughs> ค่ะ
ใช่จริงๆเขาก็คุยกับน้องเก่งมาเหมือนแบบล่วงหน้ามาสักพักแล้วแล้วก็เวลาผมเจอเก่งเก่งก็จะแบบเออที่คุยกับพี่หญิงมาเป็นแบบนี้นะพี่ตุลแบบนี้นะว่าอ๋อโอเค
ตามใจ
คุยมาแล้วเนาะ
เออ
เออ
แล้วจะต้องมีตรงไหนที่แบบตรงนี้ขอเราเป็นคนคิดไอเดียอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
น่าจะเป็น list เพลงค่ะ
อื
เพราะเขาชอบร้องเพลง
ม เออ
อย่างเดียวที่เลือกได้
ถ้าในงานเจ้าบ่าวยึดไมค์
อ่าส่วนเราเป็นนักเต้นเออ
เป็นแดนเซอร์ขอโทษแขกทุกคนด้วย
คือเจ้าบ่าวร้องคนเดียวพี่หญิงไม่ต้องร้องแล้ว
ใช่
เรื่องชงเรื่องชุดเหรอคะตอนนี้ถึงไหน
ค่ะ
ใช่กี่ชุดคะพี่
โหชุดณตอนนี้ก็ถ้ารวมชุดไทยที่เข้าวัดก็สี่ณตอนนี้นะคะใช่แล้วก็
อืม จะมีเพิ่มอีก
แสดงว่ามีอาจจะ
จะมีเพิ่มอีก
อาจ ก็พอมานั่งคิดอาจจะมีต้องมีชุดแบบยังดู timing ในช่วงของชุดไทยกับช่วงแถลงข่าวเวลาว่ามันเปลี่ยนทันไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
เหลือกี่ชุด
ใช่
งานภายในงานแบบดู
ก็ต้องเท่ากันครับ
ไม่นะยุคโควิดพี่ว่าเอาที่สบายๆคือตัวโรงแรมสวยอยู่แล้วสำหรับหญิงนะแล้วก็เราสองคนเป็นคนชอบอะไรเรียบๆคืออาจจะไม่ได้ decorate อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าชอบงานแบบมันเหมือนเรียบๆดูแบบสบาย
แต่หลายคนแบบนึกภาพ princess
ไปแล้ว
and prince ใหญ่โตมโหฬารกันเลย
ๆเป็นอะไรนะอลาดินเหรอ
เป็นอะไร เป็นอะไรดิน
พรมมาเลยจ้ะ
เออ
พี่หญิงก็ต้องเป็นจัสมินนะ
แต่พี่หญิงก็ไปลองชุดเจ้าสาวมาบ้างแล้วไปถ่ายแบ่บทุกคน feedback ดีมาก
ใช ใช่ ทุกคนนึกว่าใส่ชุดนั้น
จริงๆเออ
แต่ว่าไม่ใช่นะคะอันนั้นเป็นถ่ายแบบเฉย
พี่ตุลเห็นมาเป็นไงบ้างคะออร่าความสวยความเจ้าสาว
ยังไม่เห็นแล้วไม่ได้ดูเลยครับ
เอ้า
ๆหมายถึงชุดเจ้าสาวจริงๆ
อ๋อ
คือหญิงอะไม่ให้เขาดู
อ๋อ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาไปลองชุดเขาที่เป็นทักซิโด
เออ
เขาก็ถ่ายรูปเขานะ แล้วเขาก็เอานิ้วอะระบายสีชุดเขาแบบไม่ให้เราเห็นว่ารูปเขาไปบอกเจ้าบ่าวไม่เกี่ยวคือชุดเจ้าบ่าวไม่เกี่ยว
เออ
ชุดเจ้าสาวเท่านั้นที่ห้ามให้เห็น ชุดเจ้าบ่าวไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้คือถือหรือว่าเป็นอะไรยังไงอ๋อถือ
ถือ เราอยากให้เขาเซอร์ไพรส์ด้วยแหละหลักๆใช่
เซอร์ไพรส์กันเอง
คือให้เห็นวันงานเลย
ใช่ค่ะ
มีความรู้สึกตื่นเต้นกันบ้างยังคะเออ
ไม่ค่อยอ่ะคู่เราไม่ค่อยอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่ายุคนี้มีปัจจัยหลายๆอย่างโค
ไม่นะ
อืม
วิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเราทำให้เรารู้สึกว่าเราไปกังวลเรื่องอื่นมากกว่าใช่ค่ะ
อืม ส่วนเรื่องก็คือรอการ์ดเชิญเลยจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะได้เริ่มร่อนเมื่อไหร่หรือว่าหมอดูบอกว่าให้บอกได้เมื่อไหร่มีเริ่มร่อนการ
ต้องมีเลิกร่อนการ์ดไหมคะ
เดี๋ยววันนี้เราโทรไปเช็คหมอดูกันสักนิดนึง เราเริ่มพูดได้หรือยัง
กลัวแขกจะเตรียมตัวเตรียมชุดอะไรไม่ทันไหมแบบเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติไม่ได้บอกเลิก
ไม่ค่อยกลัวค่ะชุดไม่ค่อยกลัวเนาะ
อืม
จริงๆก็น่าจะสัก อย่างน้อย3 เดือนก่อนก็น่าจะ
3 เดือนอะไรประมาณนั้น
อืม
เนี่ยอยากบอก
ก็แสดงว่า
3 เดือนก็ต้องบอกกันนะ
ครึ่งปีหลัง
<laughs> ตรงนี้นะ
ครึ่งปีหลังเลยเนาะพี่หญิงเนาะ
ครึ่งปีหลัง
ใช่ช่วงครึ่งปีหลังค่ะใช่ค่ะ
และอย่างเรื่องที่ออกข่าวไปเนี่ยนะคะเปิดตัวไป
อะไรนะคะ
แซวพี่ออฟสักหน่อย
เออสักหน่อย
เราแบบ เราใช้รูปหน้าตอบคำถามนะคะ
เออ
เพราะเขามัน
คือที่จริงพี่หญิงรู้มาก่อนไหมว่าเขา
พี่รู้ว่า
เออพี่หญิงรู้ไหมคะ
คุย อยู่อะไรเงี้ย
พี่รู้
น่าจะรู้อยู่แล้ว
สายฝอ
เอางี้นะ
อ่า
ขอเมาส์เลยนะ
อ่ามาค่ะ
พุธที่แล้วทำรายการด้วยกัน
เออ
นางก็แบบ คือไลน์ก็กิ๊กอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบแปลกใจคือเพื่อนเราไม่ใช่แบบอยู่ดีจะมาหวานเนาะนั่งยิ้มคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เดินไปถามว่าอะไรอ่ะใครนางก็เปิดรูปให้ดู ว่าคุยมาได้2 เดือนประมาณนั้นแหละก็รู้สึกดีก็นะไม่ค่อยมีอะไรไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยแก
อ่ะ
พฤหัสคนรูปคู่เลยจ้ะ
หรือว่า
งง
แล้ว
เขาตั้งใจทำให้
มาก
แล้ว
เราแบบไปทักเขาหรือเปล่าเออ
เออ
ไม่รู้แต่แบบ
เขาดู
พฤหัสถามพุธไม่คิดอะไรพฤหัส
เออ
พฤหัสลง
รูปลง
ลงรูปคู่เลยจ้ะและหลังจากพฤหัสไม่ลงรูปเดียวเลยจ้ะ
แล้วหลังจาก
แต่ว่าหญิงเคยพูดมาก่อนหญิงเคยพูดมาเสมอว่าหญิงอยากให้ออฟมีแฟนคือหญิงอะชอบออฟที่สุดเวลาที่เขามีความรักเพราะหญิงรู้สึกว่าเขาจะ tone down ตัวเองลงมานิดนึงแล้วเขาจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ได้ถามเขาไหมคะว่า
ไหม
อะไร
ทำไม
เขาได้ปรึกษาบ้างไหมคะ
นะคะ
ปรึกษาถามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาไม่ค่อยปรึกษาหรอกค่ะคือในมุมเราเราก็เชื่อว่าจริงๆจริงๆจากความรักครั้งที่แล้วเนี่ยเขาใช้เวลานานมากเลยนะกว่าที่เขาจะมาเจออีกคนนึงหรือว่ากว่าเขาที่จะแน่ใจว่าเขาอยากเปิดตัวหรือว่าอยากให้เกียรติคนข้างๆเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าหญิงก็เชื่อว่าตลอดเวลาปีกว่าๆเขาก็แทบไม่มีเวลาได้เจอใครใหม่อะไรเงี้ยหญิงก็ดีใจกับเขานะที่
เซอร์
ได้เจอ
ไพรส์ไหมคะเป็นสายฝอ
เป็นสายฝอรอบนี้เพื่อนเลือกสายฝอ
แต่ฝอ
ตกใจเหมือนกัน
เคยถามเขาไหมพี่หญิงว่าทำไมเป็นสายฝอ
ไม่เคยถามแต่เราก็เคยรู้ว่าเขาก็เคยมีแบบเดทคุยกับฝรั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่คิดว่าเขาจะแบบมาจบที่สายฝอไงแต่เราก็เคยพูดกับเขาว่าสายฝอก็โอเคนะเรารู้สึกว่าฝรั่งก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเรื่องพวกนี้เขาจะแบบเข้าใจทุกอย่างค่อนข้างแบบเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
พามาเจอยังคะพามาเจอพี่
เดี๋ยว เจอ
อะไรนะคะ
ได้เจอยัง
ได้เจอยัง
ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอใช่
เออ
เตรียมจะรับน้องรับเขาเรียกอะไรอะ
ก็บอกเขาอยู่ว่าต้องรับเข้ากลุ่มรับน้องนี่ก็เป็นรุ่นพี่ <laughs> รุ่นพี่ในกลุ่มก็ต้องรับน้อง
สงสารเขาแทนเลย
พี่ตุลเจออะไรมา พี่ตุลเจออะไรมา
เจออะไรพี่ตุล
ก็ไม่ได้เจออะไรเท่าไหร่นะแค่แบบไปที่กองแล้วก็อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ไป
อืม
ได้เห็น
ใช่ได้เจอทุกคนอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ทุกคนก็ต้อนรับพี่ตุลด้วยกัน
เขาก็เรียกพี่ชายแหละพวกแกงส้มออฟอะไรอย่างเงี้ยนี่งานแต่งเขาตั้งแต่งเพลงให้พี่ตุลแล้วนะ
เราไปกอด
เอ้ย
แกงส้มแต่งเพลงให้พี่ตุล
รอมาปีแต่งมาปีกว่านะ
ปีกว่าละ <laughs> ยังไม่ได้ใช้ชื่อเพลงคุกอัสคาบัน
อ๋อ
<laughs> เห็นนางบอกอย่างนั้นนะชื่อเพลงคุกอัสคาบัน
ก็คือจะมีแกงขึ้นไปร้องบนเวที
แกงจะไปร้องเพลงอะค่ะใช่
ต้องมีซ้อมไหมคะ
ให้นางร้องคนเดียวของนางไปแต่ว่าแก๊งสาวๆเราก็อยู่คือหญิงก็มี band มีไลฟ์สดให้อะไรอย่างเงี้ยเป็น after party ใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าเอออาจอยากแต่งแบบจุ๋ยคือแบบเสร็จพิธีบ่ายแล้วจบเลยอะไรเงี้ยเพื่อนเสียงแข็งกันทุกคนเลยบอกไม่ได้ฉันต้องเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนอยาก after ทุกคนอยาก
ทุกคนอยากเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็
เพื่อนเจ้าสาวกี่ขบวนคะ
ค่ะ ก็ไม่เยอะค่ะไม่เยอะใช่
อยากกี่สิบ
ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
วันนี้หลายแก๊งนะ
ก็หลายแก๊งจริงแต่ว่าด้วยยุคโควิดด้วยอะไรด้วยอะหญิงว่าหลาย ๆ คนเขาก็อยากมาจอยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปาร์ตี้ค่ะจะเห็นผีเสื้อราตรีรวมตัว
อืมจะเห็นจริงเลย
อ๋อเห็นค่ะได้เห็นแน่นอนตอนนี้กำลังลุ้นเจนนี่อยู่เพราะว่า
จะมาได้ไหม
จะบินมาได้
เจนรับวัคซีนแล้วใช่เข็มแรกนะคะ
อ่า
ดูว่าต้องกักตัวไหม
แล้วก็ ดูว่าต้องกักตัวไหมเพราะว่าการกักตัวกับเด็ก3คนก็เป็นเรื่องที่แบบ แต่เจนก็พูดเสมอว่าถ้ายังไงมาได้มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ห้าคนแน่นอน
ค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่หญิงพี่ตุล insert นิดนึงนะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ต้องข้างๆ
ไม่พูดเลยนะคะ
เธอไป